สวัสดีครับ พบกับบอลทางช่อง BP CALADIUM นะครับ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะครับบอลมาอัปเดตบอนสีของสวนบอนสี BP นะครับพิกัดสวนอยู่ตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ ใกล้กับวัดไผ่ฟ้านะครับผมนะ เดี๋ยววันนี้พาชม สวนนะครับ หลายๆตู้นะครับบอลทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าใกล้หน้าหนาวแล้วก็ผ่าทำจำนวนนะครับ ตู้ก็จะว่าง แล้วก็เดี๋ยวมาลงไม้ใหม่กันนะครับ ก็มีบางตัวก็ผสมไปบางตัวก็ผ่าเป็นจอมไปหมดแล้วเนอะนี่ อย่างอันนี้ก็บอลพามาดูนะบอลพามาเก็บฝักนะครับ ต้นนี้เป็น Lady Tiger นะเนี่ยฝักแตกพอดีเลยนะครับ นี่ Lady Tiger นะครับ เป็นบอนที่จ่ายลูกสวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวบอลถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บ ไปเพาะกันนะครับนะ อันนี้เป็นฝากรักนะครับ ให้ลูกสวยอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นใบกลมนะครับ ใบกลมแล้วก็มีลายแบบนี้นะครับ จ่ายลูกสวยเนี้ยก็ฝักใกล้ระเบิดละ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ เดี๋ยวบอลจะ อัปเดตลูกๆของเขานะ ตู้นี้จะเป็นตู้ที่บอลผ่าทำจำนวนนะ เป็นจอมซะส่วนใหญ่นะ อันนี้ก็จะเป็น เทพคอนซูนะครับ เทพคอนซูนะครับ มีหลายตัวเหมือนกันนะครับ ที่บอลผ่าทำจำนวนแล้วก็ ออกฝักนะครับ ออกดอกแล้วก็มาผสมนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูกันอีกตู้หนึ่งนะครับ ตู้นี้บอลก็ผสมนะครับ อันนี้เป็นเซเลน เซเลนตัวนี้แม่สวยมากนะครับ แม่แบบหน้าสวยฟอร์มเตี้ยนะครับ ฟอร์มเตี้ยหลักสีนะครับ ก็ ติดฝักละรอฝักระเบิดนะครับอันนี้สวยมากนะครับสำหรับเหนือดวงสวยมากๆนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ ไม้สีเหลืองจะสวยเป็นพิเศษนะสำหรับหน้าหนาวนะ สีเหลืองเขาจะออกเป็นแบบเหลืองนวลๆเลยนะครับผมนะถ้าใครมีไม้สีเหลืองสังเกตไม้สีเหลืองหน้าหนาวนะครับนะเขาจะสวยเป็นพิเศษเลยเนี่ยบอลพามาดูพวกไซส์แม่พันธุ์นะมาอัปเดตกันแล้วก็เดี๋ยวมีมาแบ่งนะครับ เดี๋ยวมีมาแบ่งในคลิปนะว่าต้นไหนยังไงอันนี้เป็นฟินแลนด์ฟินแลนด์เป็นบอนที่สวยมากนี่นะครับ ฟินแลนด์นะครับ บอนเหลือแต่ต้นใหญ่นะบอนแบ่งอยู่450 บาทนะต้นใหญ่ๆนะครับเผื่อใครสนใจอยากมีฟินแลนด์นะครับออกเป็น ป้ายออกม่วงๆนะครับม่วงๆนะเป็นสีชมพูออกม่วงๆนะครับอันนี้ก็สวยนะครับมากะลองเป็นฟอร์มใบดก ใบชิดก้านสั้น เนี่ยก้านสั้นใบดกนะมากะลองนะเก็บได้เก็บนะครับมากะลองก็สวยนะสวยมากๆก็คือมีหลายๆตัวนะอันนี้ติดฝักนะสำหรับตับหวาน นะครับตับหวานติดฝัก นี่อีกต้นหนึ่งที่ผ่าแผงได้ก็เป็นอันนี้นะครับเป็น Heartbeat นะครับ Heartbeat ผ่าแผงออกมาเป็นสีชมพูหวานๆอย่างนี้เลยนะครับ ให้เม็ดสวยนะครับ เดิม Heartbeat จะเป็นสีออกแดงๆนะ แต่ต้นนี้ก็คือ ได้ผ่าแผงมานะเดี๋ยวบอลพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ มาดูฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เป็นไม้แบบไซส์โตๆแล้วนะครับ เนี่ยบอลให้ดูนะรัศมีจันทร์นะครับ รัศมีจันทร์อ่ะเป็นไม้ที่ก้านแข็งแรงมากเลย นะครับ แล้วก็เลี้ยงนอกตู้ได้นะ เพราะว่าก้านเขาใหญ่ เนี่ย หน้าถ้าเป็นบอนจะมีหน้าแดง กับหน้าเขียว อันนี้เป็นหน้าเขียว หน้าเขียวก็สวย นะครับ หน้าเขียวก็สวย อีกต้นหนึ่งที่บอลชอบก็สำหรับเจ้าจันเพนนะเนี่ย เจ้าจันเพนเวลาต้นใหญ่ฟอร์มสวยมาก นะครับ ฟอร์มเขาจะเป็นน้ำตาลกัดเหลืองกัดส้มนะ มีหลาย ๆ สีนะครับ อันนี้เป็นทองคำขาวนะครับ ทองคำขาวก็น่ารักนะครับ เทพคอนซูหน้าแดงมีแบ่งนะเผื่อใครชอบนะ อันนี้เทพคอนซูแต่เป็นหน้าสีแดงนะ ป้ายแดงนะครับ ปกติจะเป็นป้ายสีหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกตู้หนึ่งนะครับสำหรับแม่พันธุ์นะครับ ตู้นี้ก็เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับ ก็เก็บเหมือนกันนะครับ เก็บเข้ามานะครับ อันนี้เป็น แก้วพระธาตุ เป็นบอนที่บอลชอบมากๆนะ เพราะว่าก้านดำใบแข็งแรงแล้วก็เป็นใบป้อมๆ ออกเหมือนธาตุบางแก้วนะครับ จะสวยเลย อันนี้เป็น เทพลกนะครับผมนะนี่ นะครับ คืออันนี้จะเป็นใบออกกลมๆป้อมๆนะ จะเป็นกลมๆป้อมๆ สวยนะครับ กับ Apple Star Apple Star อันนี้ดังจัดนะครับ แบบดังจัดๆเลย Apple Star นะ ก็คือเป็นไม้สวยอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่เก็บนะครับ ที่เก็บนะ แต่ไซส์ใหญ่หมดแล้วนะ อันนี้เป็นปีศาจแดง นะครับ แต่เป็นหน้าแผงนะครับ ก็คือด่างจากข้างนอก เอ้ยข้างในป้ายข้างนอกนะครับผมนะ มีหลาย ๆ ตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันตู้ต่อไปนะครับ มาดูตู้แม่พันธุ์อีกตู้นึงนะครับนะก่อนจะไปดูที่ต้นแบ่งนะบอลพาไปดูก่อนนะ ไม่ได้เปิดแม่พันธุ์ให้เลย ต้นนี้เป็น Twilight แต่ที่สวนบอลอาจจะเป็นหลายสีนะ Twilight นะครับ ใครที่ได้จากที่สวนไปหน้าเขาจะดุมากเลยนะ แต่มาเจอมินเนี่ยนนะครับ มินเนี่ยนเนี่ยสีเหลืองหน้าสว่างมาก นะครับ มินเนี่ยนที่สวนจะเป็นป้อมๆหน่อยนะ จะเป็นป้อมๆประมาณนี้เลยนะ มินเนี่ยนเนี่ยจะอยู่กับ Twilight นะ แยกออกอยู่นะ คือเป็นไม้น่าเก็บอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้ Pink Gold ใครอยากได้เอาไปผ่า ทักมาได้เลยนะ เอาไปผ่าได้เลยนะ ต้นนี้นะ Pink Gold นะโหสวยมากๆเลย อันนี้เป็นลูกไม้ของที่สวน นะครับ นะเป็นไม้เมล็ดนะครับ ยังไม่ได้ผ่าทำจำนวนนะครับ เป็นไม้เมล็ด มีหน่อนะ อยู่แค่หนึ่งหน่อ นะครับหนึ่งหน่อใหญ่ๆนะเผื่อใครสนใจนะ แล้วก็คือทักหามันได้ออกจะเป็นแบบ เหลืองเขียวๆด้วยนะ สะดือสวยมากนะครับ สะดือเขาจะแบบ สว่างๆนะครับผมนะต้นนี้คือสวยนะครับมันมีอาสยามนฤมิต นะครับ แต่เป็นหน้าแผง นะครับ หน้าแผงป้ายเขียวนะครับ นี่ เดี๋ยวมาทำจำนวนแล้วก็มาแบ่งปันในช่องนะครับผมนะหลาย ๆ ตัวนะครับสำหรับอันนี้เป็น อุทยานหลวงราชนะครับ แต่เป็นหน้าดำนะ เป็นหน้าดำนะครับ โอ้ไม้เหลือง หน้านี้สวยมากนะครับ ไม้เหลืองหน้านี้สวยนะ เดี๋ยวไปดูกันต้นที่บอลแบ่งปันในคลิปนะครับ ว่ามีต้นไหนบ้างนะครับ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ตู้นี้บอลจะลงกระถาง 6 นิ้วถึง 7 นิ้วไว้นะครับผมนะ ก็คือเป็นไซส์ที่ไซส์ตั้งแม่นะครับ เกือบทั้งหมดเลยบอลจะมีมาแบ่งนะปีศาจแดงใบลูกตาลนะครับ ที่เป็นกระแสนะครับผมนะเนี่ยน่าจะมีหัวแล้วนะ เอาไปตั้งแม่แป๊บเดียวก็คือทำจำนวนได้เลยบอลแบ่งอยู่ที่ 550 บาทนะ 550 บาทนะครับผมนะนี่นะครับ คือปีศาจแดง ที่สวนนะเป็นกระแสมากๆเลยนะครับผมนะเนี่ยต้นละ 550 นะ อันนี้ต้นที่ 2 จะติดขาวนะครับ นี่ด่างสวยๆนะครับด่างสวยๆนะครับ มีจำนวนอยู่นะ อันนี้เป็นYesterday Yesterday ก็เป็นไม้หน้าสว่างนะครับผมนะ ป้ายเหลืองชัดเจนแล้วก็ออกเป็นสีแดงชมพูนะครับ Yesterday นะ ต้นเนี้ยบอไซส์เนี้ยเป็นไซส์ใหญ่แม่พันธุ์นะบอลแบ่งอยู่ 850 บาทนะ Yesterday นะครับผมนะ มีมินเนี่ยนที่บอลพาไปชมที่ต้นคลิปนะ นี่ เนี่ยน่ารักมากเลย แต่อันนี้มันใหญ่แล้วนะครับ แบ่งอยู่ 800 นะครับ 800 นะ ไซส์นี้นะ น่าจะมีหัวแล้วด้วยนะ อันนี้ไซส์ใหญ่นะครับผม เป็นมินเนี่ยนไซส์ใหญ่ นะครับ ไซส์เล็กก็มีแบ่งนะ 450 บาทนะ ไซส์เล็กนะบอลให้ดูก่อน นะครับ ไซส์ประมาณนี้นะ ก็ไม่เล็กนะ ล้นกระถางเหมือนกันนะครับ ล้นกระถางนะ 450 บาท สำหรับมินเนี่ยนนะ มินเนี่ยน มี Lady Tiger นะครับ Lady Tiger ที่ต้นคลิปบอลพาไปดูว่าที่ผสมแล้วได้เกได้ฝักนะ ได้ฝักต้นนี้น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ Lady Tiger นะ ไซส์นี้บอลขอแบ่งอยู่ที่ 850 บาทนะ 850 นะ Lady Tiger นะครับ ขอแบ่งต้นหนึ่งแล้วก็เก็บต้นหนึ่งนะ เพราะว่าเขาจ่ายลูกสวยมากๆนะ ซูเปอร์โนวา ซูเปอร์โนวานะครับ เป็นบอนทำยากมากๆเลยอันนี้อยู่กระถาง 6 นิ้วนะ ล้นกระถางแล้วอ่ะใครเอาไปต่อนะ ขอเปิดไว้อยู่ที่ แบ่งปันกันนะ เอา1,000 เดียวนะครับ 1,000 บาทนะ ซูเปอร์โนวา ไซส์นี้ทำยากมากนะ ใครผ่าซูเปอร์โนวารู้เลยเป็นบอนทำยากมากๆเลยนะครับสำหรับซูเปอร์โนวานะ มีไม้เมล็ดนะ ใครชอบเป็น อึ่งนะ ลูกอึ่งสยาม แต่อันนี้เป็นใบกลม นี่บอลให้ดูเลย นะครับ เป็นไม้เมล็ดอยู่นะครับ ยังไม่ได้ผ่านะ บอลแบ่งไว้อยู่ที่ 1,000 บาทนะ ลูกอึ่งสยามนะครับ ไม้เมล็ดนะ 1,000 บาทนะครับนะ อันนี้คือน่าจะสวยสวยแบบสุดๆเลยนะ อันเนี้ย นะถ้าได้ลายหลายหลายหลายลายนี่คือแบบเนี่ย นะครับ ลูกอึ่งสยามนะ คือหน้าสดมากนะครับสำหรับลูกอึ่งสยาม เดี๋ยวไปดูกันตู้ต่อไปนะครับ ต่อกันตู้นี้นะครับ ตู้นี้จะเป็นไซส์ที่เริ่มทยอยโตนะบอลมีแจ็คแดเนียลนะ เนี่ยสวยมากเลยบอลแบ่งอยู่ที่ 150 บาทนะ 150 บาท แจ็คแดเนียลนะครับ ป้ายสวยเลยอ่านบอลให้ดูต้นที่ 2 นะแจ็คแดเนียล นี่นะครับ สวยมากเลยนี่นะครับ หน้าคือแบบป้ายโหดๆนะสยามนฤมิตเหลือต้นนี้นะครับนะสยามนฤมิตมันแบ่งอยู่250 บาทนะ นี่นะครับสยามนฤมิตนะครับมีเพชรบูรณ์ด้วยนะเพชรบูรณ์หน้าสวยๆใบกลมๆนะ หน้าสวยๆใบกลมๆแบ่งอยู่ที่200นะครับ เปิดไว้ที่200นะเพชรบูรณ์อ่ะต้นที่1มันมี2ต้นนะเพชรบูรณ์เดี๋ยวบอลให้ดูอีกต้นหนึ่งอยู่นี่นะนี่เพชรบูรณ์ต้นที่2นะ ราคาเดียวกันเลยนะครับเพชรบูรณ์เป็นไม้หน้าสวยมากนะครับแล้วก็เอาไปตั้งแม่ ได้ลูกสวยๆนะครับเพชรบูรณ์นะอันนี้อึ่งสยามนะแบ่งอยู่ที่ต้นละ100เหมือนกันนะครับอึ่งสยามนะลายสวยมากนะครับอึ่งสยามนะครับเอาไปตั้งรอดอกเลยนะครับสำหรับอึ่งสยามนะ มี ลูกไม้นะครับลูกไม้ บอล ให้ดูก่อนนะครับลูกไม้นะ BN11 เป็นแบบใบกลมๆนะ เป็นใบกลมๆนะบอลเปิดไว้350 บาทนะ350นะเป็นไม้รหัสนะครับนี่นะครับ ใบกลมๆนะครับ BM มีมอนเทเล่นะครับมอนเทเล่ นะครับไซส์นี้แบ่งไว้อยู่ที่400 บาทนะ มอนเทเล่นะครับมอนเทเล่เป็นไม้น่ารักมากนะครับมอนเทเล่นะครับสวยนะครับเหมือนกับฟอลโลมีนะแต่ใบเขาแข็งแรงมากเลยนะครับก้านเขาจะแบบ เป็นสีดำแล้วก็ออกเป็นน้ำตาลหลากหลายสีนะครับมอนเทเล่นะครับเป็นไม้ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะครับอันนี้เป็น BN14 อ๋อ BN14 สำหรับที่สวนน่าสวยมากนะครับ เป็นลูกดารุมะนะ BN14 นะ นี่นะครับ ขอ350นะครับ BN14 นะครับขอ350นะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับว่ามีต้นไหนอีกนะครับที่แบ่งนี่ ทับทิมดำนะครับ ทับทิมดำแบ็คลูเบอร์นะ อันนี้สวยมากๆเลยนะบอลเปิดไว้อยู่ที่500นะเดี๋ยวบอลพาไปดูต้นแม่นะครับนะต้นแม่ที่เป็นจอมนะครับนะอันนี้แบ็คลูเบอร์นะ ต้นแม่จอมจะอยู่ตู้นี้นะแบ็คลูเบอร์นะที่เป็นต้นจอม นะครับเนี่ย เป็นจอมบอลชอบความเป็นสีบานเย็นชมพูบานเย็นแล้วก็คือป้ายออกเป็นน้ำตาลดำนะ เนี่ยทับทิมดำนะ แบ่งไว้500นะครับนะแล้วก็ทำยากมากเลยเนี่ยถ้าได้อย่างเงี้ยสักตู้หนึ่งบนว่าโอ้โหเปิดมาแบบสวยมากๆเลยนะสำหรับแบ็คลูเบอร์นะทับทิมดำนะครับผมนะใครมีเก็บได้เก็บเลยนะครับผม แบ็คลูเบอร์นี่ ไซส์นี้สวยมากนะครับเปิดไว้อยู่ที่500นะครับ นะ อันนี้ป้ายสวยเลยนะครับ ต้นนี้ น่าสนใจมากนะครับมีเทวีสุริยาแผงนะครับ ไซส์นี้นะขออยู่ที่200 บาทนะเทวีสุริยาแผงนะ นี่นะครับ ขออยู่ที่200 บาทนะ อันนี้ก็น่าสนใจมากนะเทวีสุริยาแผงเขาเป็นแบบหวานๆนะเป็นหน้าไม้แบบหน้าหวานๆนะอันนี้เป็นเวสเกต นะครับเวสเกตแบ่งอยู่ที่ต้นละ200นะครับเวสเกตเป็นบอนป้ายนะ ครับนี่ นะครับเวสเกต มีทองตะนาวสีนะครับ100 บาทนะครับทองตะนาวสี นี่นะครับทองตะนาวสี นะครับเหลืองไม้หน้าหนาวนี่คือสีเหลืองสวยมากเลยเนาะเวลามองไปกับตู้นี่แบบ สุดมากนะครับ อันนี้ใบมีตำหนินิดนึงนะครับอันนี้นะ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะแต่สวยนะครับแต่สวยนะต้นนี้เป็นลูกไม้พิพัฒน์พงษ์นะเปิดไว้อยู่ที่100 บาทนะครับ100 บาทนะลูกไม้พิพัฒน์พงษ์นะครับจากสวนพิพัฒน์พงษ์นะครับมีปีศาจใบลูกตาล อันนี้นะครับใบลูกตาลแต่เป็นหน้าขาวนะครับผมนะบอลเปิดแบ่งไว้อยู่ที่ต้นละ350นะครับ350 บาทนะครับใบลูกตาลนะครับ เมืองหนองคายนะครับเมืองหนองคาย150 บาทนะ150 บาทนะหมดเกลี้ยงเหมือนกันนะสำหรับเมืองหนองคายนะ หมดเกลี้ยงอันนี้เป็นลูกฮาราบาร่านะครับอันนี้น่าสวยมากนะลูกฮาราบาร่า นะครับเขาจะโตมาเป็นลายปลาคาร์ฟนะครับใบกลมๆนะลูกฮาราบาร่าเปิดไว้อยู่ที่200นะครับ200 บาทนะครับลูกฮาราบาร่านะครับมีอันนี้เป็นลูกรีมิก ไซส์นี้ขออยู่ที่300นะครับ300นะลูกรีมิกนะครับเขาจะมีหลายสีที่ใบมากนะครับลูกรีมิกนะ มีสีขาวสีแดงสีหลากสี colorful มากนะครับสำหรับลูกรีมิกนะ คือเป็นบอนเสน่ห์อีกตัวหนึ่งนะฝากรัก ที่ผสมแล้วฝักระเบิดไปแล้วนะครับ นะฝากรักต้นละ100 บาทนะครับ100 บาทนะเก็บได้เก็บเลยนะฝากรักนะแนะนำนะครับแนะนำนะใครอยากได้ลูกแบบใบกลมๆลายสวยๆเหมือนลายอึ่งเนี่ยคือฝากรักกับอึ่งสยามนะ อันนี้เป็นปีศาจใบลูกตาลแต่เป็นหน้าแดง นะครับ350นะครับ350 บาทนะหน้าแดงนี้น่าจะเหลือแค่ต้นเดียวด้วยนะครับน่าจะเหลืออยู่แค่1ต้นนะครับมีหนึ่งเดียวนะหนึ่งเดียวก็ต้นละ100นะครับหนึ่งเดียวในจักรวาลนะแบ่งอยู่ที่ต้นละ100นะ นี่ หนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับมีเท่าไหร่ก็หมดนะหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับนะก็คือเป็นบอนที่ขายดีอีกตัวหนึ่งเลยนะสำหรับหนึ่งเดียวในจักรวาลนะบอนมี กาบเหลืองป้ายเขียวนะครับ กาบเหลืองป้ายเขียวเป็นบอนที่สวนนะ เป็นบอนที่สวนนะครับนี่นะครับ เขาจะเป็นป้ายแบบนี้นะครับบางใบก็หลุดนะบางใบก็ป้ายนะเป็นมีดแรกของที่สวนทำมา2 ปีนะได้มีดแรกเองนะเพิ่งจะได้มีดแรกนะเปิดไว้อยู่ที่350 บาทนะครับ350 บาทนะครับเผื่อใครสนใจนะ มีแล้วก็มีลูกไม้ BN10 นะครับอันเนี้ย หน้าเขาจะออก เป็นแบบใบยาวเม็ดชมพู แล้วก็เป็นออกสี โอรสนะครับ เป็นออกสีโอรสนะ มันเปิดไว้อยู่ที่300 บาทนะ BN10 นะ สวยมากนะครับ ยิ่งโตยิ่งสวยนะ BN10 นะครับ เขาจะเป็นเหมือนแบบมณีล้อมเพชรแผงนะ แต่หน้าเขาใบเขานะครับ ถ้าเทียบกันก็คือไม่เหมือนนะครับ นี่ นะครับ ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันตู้ต่อไปนะครับ นี้นะครับไซส์จะใหญ่หน่อยนะครับตู้นี้ไซส์จะใหญ่หน่อยนะครับบอลพามาชมนะครับโอ้โห ลูกไม้ BN สวยมากนะครับ แบบ อันนี้ BN 6อ๋อ BN 6สวยมาก นะครับ นี่ใบเขาจะเป็นสีช็อกโกแลตแบบป้อมๆนะครับ แล้วก็ มันกระดุกกระดิกนะครับ BN 6นะน่าเก็บมากนะ บอลเปิดมีดแรกอยู่450 บาทนะ ถ้าเป็น BN 6นะครับ ไม้อนาคตไกลนะครับ BN 6นะครับ เนี่ยเขาจะเป็นกระปุกลุกมากนะครับ BN 6นะ นี่ นะครับ เป็นดารุมะใบกลมนะครับ นี่ BN 6นะครับ สวยมากนะครับ เก็บได้เลยนะครับ BN 6นะ น่าจะไปต่อได้อีกเลย อีกยาวๆเลยนะครับ อันนี้ใบลูกตาลนะปีศาจใบลูกตาลนะครับ มีลูกตาลมา 3-4 ใบแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นใบลูกตาลละแผง นะครับนะต้นนี้ต้นใหญ่มากนะครับ ขอ450นะครับ ต้นใหญ่มาก ถ้าเป็นหน้าปกติบอลจะแบ่งอยู่ที่ต้นละ100นะครับ ต้นละ100นะเนี่ยหน้าสวยๆนะบอลให้ดูนะ ปีศาจแดงนะ นี่ ต้นละ100 บาทนะ ถ้าเป็นหน้าปกตินะ ให้ดูก่อนนะครับ นี่วันนี้จะติดออกขาวด้วยเนาะ นี่สวยมาก ปีศาจแดงคือไม่ว่าหน้าไหนก็สวยนะ ก็สวยนะ เอาไปทำต่อได้ด้วยนะบอลจะบอกเลยนะของสำหรับปีศาจแดงนะ ทำต่อกันยาวๆได้เลยนะครับ มี มิ่งมงคลต้นละ100นะมิ่งมงคลแผง ป้ายนะครับ เวลาโตมาสีข้างในเขาจะเป็นแดงป้ายดำนะ แดงป้ายดำนะสำหรับมิ่งมงคลนะ มี อันนี้เป็นแสงระวีต้นละ200นะครับ แสงระวีต้นละ200นะครับ แสงระวีก็เป็นบอนสวยอีกตัวหนึ่งนะ ชอบ อันนี้เป็นทองคำขาวนะ ไซส์นี้ขอ250นะครับ ขอ250นะ ทองคำขาวนะ นี่ทองคำขาว มาดูกันต่อนะ มีต้นไหนอีกนะ มีเจ้าจันเพนที่บอลบอกแล้วว่าเนี่ยหน้าเนี้ยเวลาโตแล้วสวย นะครับ เจ้าจันเพน แบ่งอยู่ที่200นะครับ200 บาทนะ หน้านี้นะ เป็นน้ำตาลป้ายส้มนะ ที่ต้นคลิปพาไปดูต้นแม่มานะครับผม อันเนี้ยน่าสนใจมากๆนะสำหรับ เจ้าจันเพนหน้านี้นะครับ อันนี้เป็น ต้นนี้น่าจะเป็น ไผ่สีสุก เวลาสีเขียวเขาจะกัดเป็นดำป้ายแดงนะครับไผ่สีสุกนะ นะบอลแบ่งอยู่ที่150 บาทนะสำหรับไผ่สีสุกนะฝั่งนี้นะครับมีเทพคอนซู แต่เป็นหน้าแดงนะครับนี่เทพคอนซูหน้าแดง ไซส์เนี้ยใหญ่หน่อยนะครับขอ300นะครับขอ300นะ นี่ ขอ300 บาทนะครับ Sunset Sky Sunset Sky ต้นละ100นะ ต้นละ100หน้าดำนะ Sunset Sky หน้าออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับผมก็คือฟอร์มสวยมากๆเลยนะสำหรับไม้ที่แบบกำลังตั้งต้นนะกำลังตั้งต้นนะ ฝากรักยังไงก็มีเสน่ห์นะครับฝากรักนะต้นละ100นะเอาไปเลี้ยงแบบหลายๆต้นแล้วรอดอกนะรับรองเกิดเลยนะครับผมนะผสมนะขยันผสมนะอันนี้เวสเกตต้นใหญ่นะครับขอ300นะครับต้นนี้นะ ต้นใหญ่ๆนะเวสเกตนะขอ300 บาทเดี๋ยวไปดูกันตู้ต่อไปนะครับ มาชมกันตู้นี้นะครับตู้นี้ก็จะเป็นไม้ที่ อนุบาลไซส์อนุบาลนะครับก็เริ่มทยอยโตแล้วนะอย่างต้นนี้น้องมีชื่อว่าเทพจริงจัง นะครับเนี่ยบอลให้ดูเลยเป็นบอนทำยากอีกตัวหนึ่งนะเทพจริงจังนะบอลแบ่งอยู่350 บาทนะครับ350 บาทนะครับเทพจริงจังเป็นบอน ที่ หลายๆส่วนผ่าแล้วก็ได้แผงออกมาเป็นหลายๆชนิดนะครับก็คือมาจากเทพจริงจังเนี่ยนะครับผมนะหน้าสวยๆเพราะว่าทำยากมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลุดป้ายเนี่ยนะครับหลุดป้ายนะครับต้นที่บอลหยิบให้เมื่อกี้คือแบบสวยเลยนะครับต้นนี้นะต้นนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็มีลูกไม้ บอลให้ดูอันนี้เป็น BN9 BN9 นะครับ เนี่ยใบน่ารักมากเลยอ่ะเป็นลูกของดารุมะทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นไซส์ของ BN9 นะ BN9 บอลแบ่งอยู่350 บาทนะครับ350เหมือนกันนะครับผมลูกไม้บอลเยอะมากนะจะเป็นออกใบกลมแล้วก็ลูกไม้ของสวน BP CALADIUM นะครับคือต้นไหนไม่สวยเราไม่ได้คัดขึ้นมาเป็นรหัสของที่สวนนะครับคือทุกต้นของที่สวนที่ลูกค้ารับไปคือทางสวนได้คัดหน้าไม้ออกมาแล้วนะครับว่าไม้ที่ใส่รหัส BN เข้าไปนี่คือ confirm ว่าโตขึ้นมายังไงก็คือสวยแน่ๆครับผมนะ นี่นะครับมาดูกันฝั่งนี้นะว่าบอลมีต้นไหนอีกนะฝั่งนี้ก็จะมี บอลชอบชื่นอุลา แต่ที่สวนบอลจะเป็นไม้หน่อ นะครับ บอลให้ดูก่อน ไม้หน่อ นะครับ บอลแบ่งไม้หน่ออยู่350 บาทนะชื่นอุลานะครับ คือ ถ้าเป็นไซส์เนี้ยขอ350นะแต่ถ้าไซส์นี้เป็นไซส์ใหญ่ นะครับ ขออยู่ที่450 บาท ชื่นอุลานะครับ นี่ ใบหนานะครับแล้วก็ป้ายชมพูสวยมากๆนะครับสำหรับชื่นอุลานะสวยแบบสวยเลยนะครับเนี่ยหลอดใหม่มาก็สวยด้วยนะครับนี่ไซส์นี้นะ มีหลายไซส์มากนะครับผมแต่เป็นไม้หน่อเกือบทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับชื่นอุลานะนี่อันนี้เป็น ซูเปอร์โนวานะครับ ซูเปอร์โนวา ไซส์นี้ขอ400นะครับนะไซส์นี้ขอ400นะ นี่ซูเปอร์โนวานะครับนะซูเปอร์โนวาเป็นบอนทำยากนะใครทำบอนอยู่รู้เลยนะครับหยิบซูเปอร์โนวามาได้ไม่กี่ต้นเองนะครับเลดี้ไทเกอร์ต้นเล็กนะ ต้นเล็กขอแบ่งอยู่ที่380 บาทนะครับ380นะ380นะเลดี้ไทเกอร์นะครับผมนะมีดาราซินดี้ ดาราซินดี้นี่คือ สุดมากนะครับใบเงาดำป้ายสวยมากนะครับแบ่งอยู่ที่300นะ300 บาทนะดาราซินดี้นะครับมีแสงตะวัน นะครับ เอาไป200นะครับแสงตะวันด่างนะครับด่างนะ แสงตะวันนะแบ่งอยู่ที่200นะครับ200โอ้ทองตะนาวสี100เดียวนะ แต่คุณได้แบบหน้านี้เลยนะทองตะนาวสีนะ นี่ โอ้หน้านี้สวยมากนะครับทองตะนาวสี นะครับคอนมูลนะครับต้นละ200นะคอนมูลนะ ต้นละ200 บาทนะครับคอนมูล นะครับ มีจำนวนอยู่นะครับคอนมูลนะบอลมีอินฟินิตี้เป็นไม้หน่อนะบอลเอื้อมไม่ถึงบอลถ่ายให้ดูว่าอินฟินิตี้ไม้หน่อนะครับนะแบ่งหน่ออยู่ที่300นะขออยู่ที่300 บาทนะอินฟินิตี้ที่เป็น หน่อนะครับไปที่เป็นหน่อนะ คือไม้หน่อเขาจะโตไวนะครับแล้วก็บอลผ่าชิ้นใหญ่มากๆนะ อันนี้เป็น คุณพระไซเนี้ยขอแบ่งอยู่ที่100นะ100 บาทนะคุณพระนะ หน้านี้สวยนะ เนี่ยคุณพระ คุณพระเลยเจอปุ๊บเป็นคุณพระเลยอย่าไปดูกันตู้ต่อไปนะครับ ตู้นี้ก็จะเป็นไม้ไซส์ใหญ่มีบุหลันมันตานะไม้ที่คนตามหากันเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับบุหลันมันตานะ แต่อันนี้เป็นไม้หน่อคือมีหลายสีในต้นเดียวนะครับบนแบ่งอยู่ที่850 บาทนะบุหลันมันตานะครับผมนะเป็นไม้หน่อนะครับต้นนี้เป็นไม้หน่อก็คือเหมือนแม่มากๆนะ น่าจะมีหลายส่วนที่ยังไม่มีนะครับบุหลันมันตานะส่วนบอลได้มาเป็นส่วนแรกๆนะครับผ่าทำจำนวนได้น้อยมากนะครับน้อยมากๆนะบุหลันมันตานะครับเผื่อใครชอบก็คือเก็บได้เก็บเลยนะครับอันนี้เป็น BN เดี๋ยวบอลให้ดู BN 2นะครับน่าจะเป็นชมพูบานเย็นอย่างนี้เลย BN 2บอลยังคงราคาเดิมนะครับอยู่ที่500 บาทนะครับใครที่รับ BN 2จากที่สวนไปนะเป็นราคานี้ทั้งหมดนะครับออกจากสวนมีดแรกนะอยู่ที่500 บาทนะครับขอเป็นราคานี้เลยนะครับผมนะสำหรับทุกส่วนนะครับที่ได้BN 2ไปนะครับผมนะครับเอาไปต่อนะครับนะเอาไปต่อได้เลยนะครับผมนะมี ต้นนี้เป็น นิมานเก้านภานะครับนิมานเก้านภานะเอาบอลให้ดูต้นนี้หน่อยใหญ่หน่อยนะครับนิมานเก้านภานะครับ แบ่งอยู่ที่ต้นละ200นะครับ200นะครับนิมานเก้านภาที่เขาผ่าแผงกันมาได้หลายๆต้นนะครับนะเป็นไม้ผ่าแผงอีกตัวหนึ่งนะครับนิมานเก้านภา อันนี้เป็นรหัสเหมือนกันไม้รหัสแต่หน้าเขาจะออกเข้มกว่าดารุมะหน่อยนะครับ BN5 นะครับ หน้าเขาจะเข้มกว่าดารุมะนะ นี่ คือแบบ หน้าชัด ลายด่างป้ายนะครับ ชัดมากนะครับ350พอนะครับ350นะครับขอ350นะครับ ต้นนี้เป็นหูโตแล้วอ่ะสำหรับสตาร์ดัสนะต้นนี้ขอ300นะครับสตาร์ดัสนะสตาร์ดัสโอ้โหไซส์นี้น่าจะมีหัวแล้วด้วยนะ ไซส์ใหญ่นะ อันนี้ปลายจัน ปลายจันขอ550นะครับขอ550นะครับปลายจันนะปลายจันเป็นบอน อีกตัวหนึ่งที่บอลเก็บไว้นะที่บอลเก็บไว้นะ นี่ มาฝั่งนี้นี่ลูกคาราบาร่าเห็นไหมหน้าเริ่มออกแล้วนะลูกคาราบาร่าเนี่ย นี่นะครับ สวยมากนะครับ นะลูกคาราบาร่านะ อันนี้เป็นแสงจันทร์นะครับ แสงจันทร์มันแบ่งอยู่ที่ต้นละ200นะ ใครชอบนะแสงจันทร์ใบกลมๆของที่สวนนะ ต้นละ200บาทนะครับแสงจันทร์นะเหลืออยู่2ต้นอ่ะให้ดูอีกต้นหนึ่งก่อนใบกลมมากเนี่ย ของที่สวนจะเป็นใบกลมแบบนี้เลยนะครับ ต้นละ200นะครับ200นะ อันนี้เมืองหนองคาย150นะครับ150นะเมืองหนองคายมากะลองเหลือต้นเดียว นะครับ มากาลองนะ นี่ ไซส์นี้ขอ250บาทนะครับ250นะครับ มากะลอง อันนี้เป็น กุ๊ดไนท์นะครับ กุ๊ดไนท์ขอ350บาทนะครับ350บาทนะกุ๊ดไนท์หน้านี้นะครับผมเป็นหน้าที่เข้มนะครับเป็นหน้าเข้มนะ จะแบบเป็นแบบ ออกเหลืองส้มนะครับออกเหลืองส้มนะ กุ๊ดไนท์นะครับมี ซับมั่งคั่งนะครับแต่เป็นหน้าแผงชมพูนะไม่ใช่เป็นหน้าแดงนะครับมันจะมี2หน้านะอันนี้หน้าแผงชมพูแบ่งอยู่350บาทนะ350นะซับมั่งคั่งนะครับผมนะคือซับมั่งคั่งก็คนก็เล่นกันแล้วก็เก็บกันเยอะเลยนะครับผมอันนี้เป็นราศีกันแบ่งอยู่ที่300นะ300บาทนะครับราศีกันนะ นี่ คือกาบแน่นๆนะครับกาบแน่นๆนะนี่ราศีกันนะครับ นี่อันนี้เป็นเทวีสุริยาแผงเปิดไว้200นะครับ โอ้หน้านี่ฉ่ำมากนะครับ หน้าฉ่ำๆไปเลยนะเทวีสุริยาแผง Sunshine Day นะครับมองปุ๊บรู้เลยว่าเป็น Sunshine Day นะ นะครับไซส์นี้ขอ200นะครับ Sunshine Day นะ บอลมีรัศมีจันทร์นะแต่เอื้อมไม่ถึงอ่ะคือ เนี่ยบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละ150นะแต่เป็นหน้าชมพูนะรัศมีจันทร์นี่นะครับรัศมีจันทร์นี่มอนทเล่นะครับผมนะยังไงบอลฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในคลิปนะครับหรือใครจะแวะเข้ามาดูที่สวนก็ทักมาหาบอลได้นะครับบอลจะอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์นะครับผมยังไงก็โทรติดต่อบอลได้ก่อนล่วงหน้านะครับผมนะยังไงวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ